ค่ะคุณสิริมาคุณพิมพิมลคะตอนนี้บริเวณโรงครูสาธิตนะคะกำลังมีพิธีกรรมรำคล้องหงส์ค่ะเมื่อกี้ผู้ชมก็ลุ้นกันสนุกเลยค่ะว่าพรานเนี่ยจะสามารถจับหงส์ได้หรือไม่ในที่สุดตอนนี้ได้แล้วนะคะกำลังจะพาไปไหว้พระสุทนค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลารำแทงเข้นะคะจระเข้ที่อยู่ด้านหลังของดิฉันค่ะก่อนหน้าที่จะเกิดการรำแทงเข้เนี่ยจะต้องมีพิธีกรรมกันก่อนค่ะเรียกว่าเป็นการปลุกชีวิตจระเข้ให้ฟื้นขึ้นมานะคะตามตำนานที่ว่าจระเข้เนี่ยไปขวางคลองขัดขวางการเดินทางของครูต้นโนราค่ะ เนื้อสัตว์และไข่ดิบป้อนเข้าปากเป็นการเบิกปากเบิกเนตรให้จระเข้หน้าโรงครูนะคะจระเข้ตัวนี้ทำจากต้นกล้วยตานีค่ะแต่มีชีวิตตามความเชื่อในพิธีกรรมโดยพิธีประจุธาตุสี่ดินน้ำลมไฟให้ชีวิตนะคะเป็นพิธีกรรมที่มีทั้งศาสตร์และศิลป์ช่างผู้แกะจระเข้ตัวนี้คือพรานประจำคณะโนราชบสมจิตประดิษฐ์ศิลป์ค่ะทำหน้าที่มาเจ็ดปีแล้วนะคะด้วยทักษะศิลปะงานช่างที่ครูพักลักจำมาเพื่อแกะสลักจระเข้เป็นลายกนกและผิวท้องขรุขระที่เหมือนหนังเข้จริงๆเนี่ยทำจากกระสอบค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านที่เชื่อถือนะคะจะนำเศษผ้าเศษผมแล้วก็เงินมาใส่ในปากด้วยเสมือนเป็นการฝากสิ่งไม่ดีไปกับจระเข้เพราะว่าจระเข้เป็นตัวแทนของสิ่งชั่วร้ายหรือว่าอุปสรรคค่ะเป้าหมายของการทำพิธีแทงเข้จึงเป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดีเหล่านั้นนะคะตำแหน่งของการแทงเนี่ยจะแทงที่เบ้าตาแทงที่รักแร้ตำแหน่งหัวใจหรือแทงกระหม่อมก็แล้วแต่สายของโนราใหญ่ค่ะเสร็จพิธีในช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้นะคะสามารถชมถ่ายทอดสดออนไลน์ได้ตอน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่าน Facebook ของ Thaibunterng ThaiPBS ค่ะเรามีบรรยายองค์ความรู้ในโรงครูไปด้วยนะคะโดยคุณพันนีรุ่งสว่างผู้อำนวยการศูนย์สื่อศิลปวัฒนธรรม ThaiPBS และผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพัฒน์นาคเสนวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชค่ะซึ่งครูพัฒน์เผยนะคะว่าในพิธีโนราโรงครูมีหลักคิดชีวิตหลายอย่างสอดแทรกผ่านการแสดงและการว่ากลอนอย่างเช่นความกตัญญูรู้คุณหรือหลักการมีคู่ครองค่ะ
การแสดงโนราเนี่ยมันจะมีนำเอาวิถีชีวิตนำเอาปรัชญาต่างๆมาใช้แสดงแล้วก็สอดแทรกให้คติกับผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผู้ชมได้รับทราบเนี่ยมันก็เป็นวิถีชีวิตจริงๆที่พบเห็นอยู่ปัจจุบันนะฮะหรือว่าในอดีตมาเล่าสู่กันฟังก็ทำให้เกิดความสนใจ
ครับมันรวบรวมของศิลป์ของการช่างแล้วก็ศาสตร์ศาสตร์คือไสยศาสตร์ไสยศาสตร์นี้คือการที่เราเบิกปากของจระเข้เบิกปากเบิกเนตร คือการที่เราเติมธาตุเติมจิตวิญญาณให้มัน ไอการเติมธาตุเติมจิตวิญญาณให้จระเข้คือ อ่าเราต้องการให้มันมีชีวิตเพื่อที่จะฝากอุบาทจังไรทุกสิ่งทุกอย่างที่โนรามาทำเนี่ย ให้อยู่กับมัน เมื่อถึงพิธีกรรมที่แทงจระเข้คือขัน ผลานอุบาทจังไร
มาชมสื่อร่วมสมัยกันบ้างค่ะ เรื่องสิ่งแวดล้อมกับโนรานำมาผสานกันเป็นหนึ่งเดียวในงานนี้ค่ะ ผ่านภาพถ่ายของช่างภาพกลุ่มหมีควายพัทลุงยิ้ม จริงๆซุ้มนี้ทำได้สมชื่อนะคะ คือเรียกรอยยิ้มให้ผู้ชมได้ตั้งแต่งานวันแรกเลยค่ะ โดยเฉพาะโนราได้มาเจอภาพตัวเองในนิทรรศการ ก็จะได้รับแจกกลับบ้านไปเลย แต่นอกจากนั้นค่ะยังมีชุดภาพถ่ายในคอนเซปต์เพื่อการอนุรักษ์ป่านะคะ โดยใช้ศิลปินโนรามาเป็นแบบเปรียบเป็นนกค่ะที่อยู่ไม่ได้ หากไม่มีต้นไม้ เขาไปถ่ายภาพกันที่ป่าพรุครวนเครง ซึ่งเป็นหนึ่งในป่าพรุแหล่งต้นน้ำสำคัญของภาคใต้ หลังเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ อ่ะดิฉันพาไปคุยกับพี่ใหญ่ของกลุ่มช่างภาพสายอนุรักษ์กลุ่มนี้ดีกว่าค่ะ
ตั้งมาเพื่อการอนุรักษ์เพราะเราเจอ
อืม
เคยมีข่าวว่าหมีควายตัวหนึ่งโดนยิงที่เขตอำนาจสัตว์ป่าทะเลน้อย
ค่ะ อ่า
แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นคนเราจึงมีความรู้สึกว่าเราเป็นหนี้บุญคุณของสัตว์ป่าอยู่เราเลยใช้ชื่อกลุ่มว่าหมีควายเพื่อระลึกถึงตัวที่ตายไปตรงนี้ครับ
อืม ค่ะ แต่วันนี้นอกจากเรื่องของการอนุรักษ์เพื่อสัตว์ป่าเพื่อสิ่งแวดล้อมแล้วเรามาถึงเรื่องการอนุรักษ์วัฒนธรรมด้วยนะพี่จวิน
ใช่ครับเพราะในกลุ่มนี้จะทำงานแต่ละคนจะเป็นช่างภาพแต่ละแขนงกันมามีสายช่างภาพสัตว์ป่าศิลปวัฒนธรรมวิถีชุมชนการท่องเที่ยวอะไรเนี่ยมีกันหมดแล้วก็ทุกคนจะมาช่วยงานกันหมดถ้าใครมีว่าเออวันนี้มีโนรานะใครว่างมาถ่ายโนรากันแล้ววันนี้เราไปถ่ายสัตว์ป่าเพื่อการอนุรักษ์ไหมเราก็ไปช่วยถ่ายวิถีสัตว์ป่าในทะเลน้อยอะไรพวกนี้ก็ช่วยกันอย่างควายน้ำอะไรเนี่ยก็ทีมหมีควายลงไปช่วยถ่ายให้เขาด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ รวมถึงในงานโนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดิน พี่ชวินก็ร่วมถ่ายภาพโนราในวันนี้ด้วยค่ะ พี่ชวินพาดูหน่อยค่ะ โอ้ยงานไหนบ้างคะเนี่ย
เนี่ยอย่าง อย่างนี้ของน้องที่เป็นช่างภาพบินโดรน
และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เขาจะมีการแห่พระป่าโนรานะคะ คุณแม่คะ ร่วมบุญด้วยได้ไหมคะเนี่ย อ้าว คุณแม่ใส่ให้หนูหน่อย คือการแห่พระป่าโนราเนี่ยจริงๆเป็นภาพหาชมยากกันนะคะ แล้วจะมีโนรานะคะมาร่วมแห่กันค่ะ แต่งองค์ทรงเครื่องกันมาสวยงามนะคะ ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าเงินเนี่ยไปอยู่ไหนจะไปช่วยบำรุงวัดเขียนบางแก้วแห่งนี้ค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานโนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินนะคะ เอาไปบำรุงวัดไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟหรือว่างานเทศกาลใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นใกล้ที่สุดสงกรานต์ค่ะ แน่นอนวัดก็ต้องมีทุนเป็นค่าใช้จ่ายไปดำเนินการต่างๆนะคะ จึงขอเชิญชวนค่ะ ถ้าใครอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง เชิญมาร่วมบุญกันได้กับพระป่าโนราค่ะ ต้องเสียบเลยใช่ไหมคะแม่ ค่ะตอนนี้กลับไปที่ผู้ประกาศหลักค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณกริษฐาค่ะ
ค่ะ